ศาสตราจารย์เทรดเวลล์ดูกระสับกระส่าย หน้านางนิ่งเหมือนเดิม แต่เป็นนักเรียนที่ทำงาน เธอเดินไปมาข้ามเวทีหอประชุม ส้นเท้าของเธอมีเสียงคลิกซ้ำๆ อาร์ตี้แหย่ชาลีพยักหน้าไปทางศาสตราจารย์แล้วรีบล้อเลียน ชาลียิ้มแล้วหันกลับไปทำงานของตัวเอง เธอไม่สนใจเสียง ก้าวที่เฉียบคมและสม่ำเสมอของศาสตราจารย์เป็นเหมือนเครื่องเมโทรนอมเพื่อบอกเวลา เธออ่านคำถามแรกอีกครั้ง อธิบายความแตกต่างระหว่างเงื่อนไขวนรอบและวนซ้ำเป็นอนันต์ วนลูปไปเรื่อยๆ ชาลีถอนหายใจ เธอรู้คำตอบ มันดูเหมือนไม่มีจุดหมายที่จะเขียนมันลงไป เงื่อนไขวนลูปจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเงื่อนไขบางอย่างที่เธอเริ่มต้น เธอถอนหายใจอีกครั้ง จ้องมองไปที่หัวของนักเรียนคนอื่นๆ เธอเห็นหน้าหมาป่าอีกครั้ง ส่องแสงระยิบระยับไปมาระหว่างสองตัว ใบหน้าของมัน ภาพลวงตาและกรอบที่อยู่ข้างใต้ ตามันจ้องมาที่ตัวเธอเองราวกับกำลังอ่านบางอย่างที่อยู่ลึกในตัวเธอ แกเป็นใคร แกควรจะเป็นใคร เธอคิด เธอไม่เคยเห็นมันมาก่อน และมันก็ทำให้เธอกังวล ร้านพิซซ่าของเฟรดดี้แฟตแบร์ไม่มีหมาป่า ชาลีมีความทรงจำที่ใกล้เคียงกับภาพถ่าย เธอเพิ่งนึกขึ้นได้เมื่อปีที่แล้ว มันเป็นเหตุเป็นผล เธอจำได้แม้กระทั่งช่วงวัยเด็กของเธอ แต่เธอจำหมาป่าไม่ได้ บอกตัวเองว่าเธอมันโง่ มีมากมายที่เราจำไม่ได้ และความทรงจำของเธอก็ผุดขึ้นมา ห้องทำงานของพ่อฉุนเฉียวสุดๆ ทั้งกลิ่น ความร้อน พ่อของเธอก้มลงที่โต๊ะทำงานและมุมที่เธอไม่ชอบมอง ทุกอย่างเป็นเช่นนั้น รวมถึงตัวเธอ แม้แต่สิ่งที่เธอจำไม่ได้ ไม่เหมือนกับร้านอาหาร Family Diner ของเฟรดแบร์ที่เธอคุ้นเคย เธอเคยเห็นพวกมัน ทว่าสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ไม่ได้เข้าถึงในความทรงจำของเธอ เธอไม่รู้จักพวกมัน แต่พวกมันรู้จักเธออย่างชัดเจน ทำไมพวกมันถูกฝังไว้ที่หลังบ้านอย่างนั้นหรือ ทำไมไม่ทำลายไป ความผูกพันอย่างลึกซึ้งของพ่อกับการสร้างสรรค์ของเขาไม่เคยมีค่ามากกว่าพ่อของเธอ ลัทธิปฏิบัตินิยม ถ้าบางอย่างใช้ไม่ได้ผล เขาก็รื้อออกเป็นส่วนๆ เขาก็เคยทำเหมือนกันกับของเล่นของชาลีเองก็ด้วย เธอกระพริบตาพลันนึกขึ้นได้ เขายื่นมันออกมาให้กับเธอ กบสีเขียวตัวเล็กๆ สวมแว่น ขอบตาโปน ชาลีมองด้วยความสงสัย ไม่ เธอกล่าว หนูไม่อยากเห็นสิ่งที่มันทำได้หรอ พ่อของเธอท้วงและเธอก็ส่ายหัว ไม่ เธอพึมพำ หนูไม่ชอบตาโตๆ แม้ว่าเธอจะทักท้วง แต่พ่อของเธอก็วางกบลงบนพื้นต่อหน้าเธอ แล้วกดปุ่มที่ซ่อนอยู่ใต้พลาสติกที่คอของมัน มันหมุนหัวจากด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่งแล้วก็กระโดดในอากาศ ชาลีกรีดร้องและกระโดดกลับมาพ่อของเธอก็รีบไปรับเธอพ่อขอโทษที่รักไม่เป็นไรเขากระซิบ พ่อไม่ได้ตั้งใจจะให้หนูตกใจ หนูไม่ชอบตาเธอสะอื้นให้แล้วเขาก็กอดเธอไว้นานช่วงเวลาหนึ่ง แล้ววางเธอลงและหยิบกบขึ้นมาเขาวางไว้บนโต๊ะทำงานของเขาเอามีดสั้นจากหิ้งแล้วแล่ผิวหนังตามความยาวทั้งหมดชาลีประกบมือปิดปากเธอและทำเสียงแหลมเล็กๆมองกว้าง ขณะที่เขาแกะปลอกสีเขียวออกจากหุ่นยนต์อย่างไม่ระมัดระวังพลาสติกแตกด้วยเสียงอันดังในเวิร์กช็อปที่เงียบสงบขาของกบกระตุกอย่างช่วยไม่ได้หนูไม่ได้ตั้งใจเธอพูดเสียงแหบหนูขอโทษหนูไม่ได้ตั้งใจพ่อเธอกำลังพูดออกมาดังๆแต่ส่วนใหญ่เป็นอากาศเสียงของเธอถูกบังคับอย่างในความฝันที่เธอพยายามจะกรีดร้องแต่ก็ไม่มีเสียงอะไรออกมาพ่อของเธอตั้งใจทำงานของเขาและดูเหมือนจะไม่ได้ยินเสียงของเธอเลย หุ่นยนต์ที่ถูกถอดออกนอนคว่ำหน้าบนบาร์นั่งเขาแหย่มันและมันกระตุกอย่างน่ากลัวขาหลังของมันเตะออกไปอย่างไร้ประโยชน์ย้ำการเคลื่อนไหวของมันกระโดดขึ้นไปในอากาศมันพยายามอีกครั้งอย่างบ้าคลั่งมากขึ้นราวกับว่ามันกำลังเจ็บปวด เดี๋ยวก่อนพ่ออย่าทำร้ายมันชาลีพูดพยายามบังคับเสียงให้ออกมาพ่อของเธอเลือกไขควงตัวเล็กและเริ่มใช้มันกับกบ เจาะเข้าหัวอย่างช่ำชองคลายเกลียวบางสิ่งบางอย่างในแต่ละด้านเขาเอาส่วนหลังของกะโหลกออกไปถึงภายในร่างกายของมันสั่นสะท้านชาลีวิ่งไปหาพ่อแล้วคว้าขาของพ่อดึงเข่ากางเกงของพ่อได้โปรดเธอร้องไห้เสียงของเธอกลับมาแล้วพ่อหยุดการเชื่อมต่อบางอย่างและโครงกระดูกก็เดินกระเพกไปอย่างสิ้นเชิงข้อต่อที่แข็งทื่อทรุดลงเป็นส่วนๆดวงตาที่ชาลีไม่เคยแม้แต่จะสังเกตว่ามีแสงสลัวริบหรี่และมืดไป เธอปล่อยพ่อเอามือทั้งสองปิดปากอีกครั้งเผื่อว่าเขาจะไม่ได้ยินเสียงร้องของเธอในขณะที่เขาเริ่มที่จะรื้อกบอย่างเป็นระบบ ชาลีส่ายหัวดึงตัวเองกลับมาที่ปัจจุบันความผิดเมื่อสมัยเด็กยังคงกอดเธอไว้เหมือนมีน้ำหนักอยู่ในอกของเธอเธอกดมือของเธอเบาๆที่นั่นพ่อของฉันในทางปฏิบัติเธอคิดว่าอะไรคงแพงและเขาก็ไม่สิ้นเปลืองสิ่งของที่ไม่ได้ผลเหตุใดเขาจึงฝังพวกมันทั้งเป็นใครถูกฝังทั้งเป็นอาร์ตี้ส่งเสียงคูและเธอก็หันกลับมาอย่างตกใจ ไม่ไปยุ่งกับอะไรหน่อยเหรอ เธอกล่าวอย่างเร่งรีบ อับอายที่จะพูดออกมาดังๆ สิ่งมีชีวิตถูกฝังอยู่ในห้องเหมือนสุสานที่ซ่อนอยู่ในกำแพงของบ้าน พ่อของเธอไม่ต้องการทำลายพวกมันด้วยเหตุผลบางอย่าง และเขาต้องการพวกมันให้มาอยู่ใกล้ๆ ทำไมกัน ดังนั้นเขาสามารถจับตาดูพวกมันได้หรือไม่ หรือเขารู้แล้ว พวกมันอยู่ที่นั่น เดฟซ่อนพวกมันไว้ที่นั่น โดยที่เขาไม่รู้หรือไม่ เธอส่ายหัวของเธอ มันไม่สำคัญ สิ่งที่สำคัญคือสิ่งที่สิ่งมีชีวิตกำลังจะไป ทำอะไรต่อไป เธอหลับตาลงอีกครั้ง พยายามนึกภาพสัตว์คล้ายหมาป่าที่เธอเพิ่งเห็น ในขณะนั้นเองที่มันทำให้ผู้หญิงที่อยู่ในนั้นเกือบตาย เธอเข้าไปได้ยังไง ภาพลวงตาริบหรี่เหมือนหลอดไฟที่ชำรุด ชาลียึดภาพนั้นไว้ แช่แข็งในความคิดของเธอ เธอถูกจับจ้องที่เหยื่อก่อน ต่อมาก็อยู่ที่ดวงตาของหมาป่า แต่เธอก็ยังเห็นส่วนที่เหลือของมัน ตอนนี้เธอนึกภาพเหตุการณ์โดยไม่สนใจการจ้องมองของหมาป่า โดยไม่สนใจความตื่นตระหนกที่ยึดเธอไว้ คนอื่นๆก็ตะโกนและวิ่งไปรอบๆตัวเธอ เธอดูมันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า นึกภาพหน้าอกเลื่อนเปิดซี่โครงเหมือนฟันทีละซี่ แล้วผู้หญิงคนนั้นก็หลุดออกมา เธอตระหนักว่าเธอมีภาพที่ดีกว่าของสิ่งเดียวกันที่เก็บไว้ สิ่งมีชีวิตในหลุมฝังศพก่อนที่มันจะพยายามกลืนเธอ เธอนึกภาพช่องอกเปิดออก ค้นหาจิตใจของเธอเพื่อดูว่ามีอะไรอยู่นอกเหนือปากที่น่าเกลียดภายในโพรงหน้าอกนั่น แล้วเธอก็ก้มศีรษะลงเหนือหนังสือสอบและเริ่มวาด หมดเวลาบัณฑิตคนหนึ่งพูด อีกสามคนเริ่มเดินออกไปทางเดินเก็บหนังสือสีน้ำเงินทีละเล่ม ชาลีตอบไปแค่ครึ่งประโยค คำถามแรกและถูกขีดฆ่า ส่วนที่เหลือของหนังสือเล่มนี้เป็นความยุ่งเหยิงของกลไกและสัตว์ประหลาดก่อนที่ครูผู้ช่วยจะมาหาเธอ เธอเงียบซุกหนังสือไว้ใต้วงแขนของเธอ เธอออกจากแถวผสมผสานกับนักเรียนที่ได้ทำเสร็จแล้ว ระหว่างทางออกเธอไม่ได้คุยกับใครเลย ใจลอยมากกว่าเดิน จดจ่ออยู่กับความคิดของตัวเอง ขณะที่ร่างของเธอพาเธอที่ไร้วิญญาณลงไปอย่างไร้จุดหมาย โถงทางเดินที่คุ้นเคย เธอพบม้านั่งและนั่งลง เธอมองไปรอบๆนักเรียนที่ผ่านไปมา พูดคุยกันหรือหายไปในความคิดของตัวเอง ราวกับมีกำแพงสูงขึ้นล้อมรอบเพียงเธอ แยกเธอจากทุกสิ่งรอบตัวเธออย่างสมบูรณ์ เธอเปิดหนังสือของเธออีกครั้ง ไปที่หน้าที่เธอใช้เวลาทดสอบขีดเขียนสัญลักษณ์ เมื่อหันกลับมามองเธอ ก็มีใบหน้าที่เธอเข้าใจ คือใบหน้าของสัตว์ประหลาดและฆาตกร ด้วยดวงตาว่างเปล่าที่เจาะทะลุผ่านตัวเธอ แม้กระทั่งจากภาพร่างของเธอเอง แกกำลังพยายามจะบอกอะไรฉัน เธอยืนขึ้นกำหนังสือแล้วมองเป็นครั้งสุดท้ายรอบตัวเธอ รู้สึกเหมือนเธอกำลังบอกลาบทหนึ่งในชีวิตของเธอ อีกตอนหนึ่งที่จะกลายเป็นอะไรมากไปกว่าความทรงจำที่หลอกหลอน ชาลี เสียงของจอห์นดังมาจากบริเวณใกล้เคียง เธอมองไปรอบๆ พยายามหาเขาผ่านกระแสนักศึกษาที่ออกจากอาคารอย่างหนาแน่น ในที่สุดเธอก็เห็นเขาเดินออกมาที่ด้านข้างของบันได โอ้ เฮ้ย เธอเรียกและโบกมือให้จอห์น นายมาทำอะไรที่นี่ ไม่ใช่ว่าฉันไม่ดีใจที่ได้พบนาย ฉันแค่คิดว่านายต้องทำงาน เธอเสริมอย่างเร่งรีบ พยายามแก้ไขความคิดที่วนเวียนอยู่ในหัวของเธอ เคลโทรมาหาฉัน เขาลองไปที่หอพักของเธอ แต่เธออยู่ที่นี่ ผู้หญิงที่เราช่วยเอาไว้เมื่อคืน เธอปลอดภัยแล้ว เขาบอกว่าเขาจะไปที่พื้นที่ถัดไป จุดต่อไปบนแผนที่แล้วขับรถไปรอบๆ จอเหลือบมองดูฝูงชนของนักเรียนที่วิ่งผ่านพวกเขาไปและลดเสียงลง รู้ไหมที่ต่อไปที่พวกมันจะไป ฉันรู้ ชาลีพูดอย่างรวดเร็ว ขัดขวางการอธิบาย เขาพบอะไร ก็ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ว่างและทุ่งโล่งเป็นสัดส่วนใหญ่ แปลงเดียวเพื่อการพัฒนาในอนาคต แต่มันเป็นที่ดินที่ว่างเปล่า นั่นมันก็เป็นเรื่องของวันพรุ่งนี้ เขามีแผนแล้ว ชาลีมองอย่างว่างเปล่า เราจะต้องต่อสู้กับพวกมัน เขากล่าวในที่สุด เราทั้งคู่ต่างรู้ดี แต่มันจะไม่ใช่คืนนี้ ชาลีพยักหน้า แล้วคืนนี้เราจะทำยังไง เธอถามอย่างช่วยไม่ได้ ดินเนอร์กันไหม จอห์นแนะนำ นายพูดเล่นใช่ไหม น้ำเสียงของชาลีลดลง ฉันรู้ว่ามีเรื่องมากมายเกิดขึ้น แต่เรายังต้องกินใช่ไหม ชาลีจ้องที่พื้น รวบรวมความคิดของเธอ แน่นอน ดินเนอร์ เธอยิ้ม ทั้งหมดนี้แย่มาก มันอาจจะดีที่จะเลิกคิดไปเอง ถึงแม้ว่าเพียงเพื่อตอนเย็นนี้ ก็ได้ เขาพูดและขยับตัวไปอย่างงุ่มง่าม ฉันจะกลับบ้านแล้วเปลี่ยนชุด ไม่นานหรอก จอห์น เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับนาย ชาลีพูดเบาๆ เธอจับสายรัดกระเป๋าเป้ของเธอด้วยมือทั้งสองข้าง ราวกับว่ากระเป๋ากำลังผูกเธอไว้กับพื้น เธอพูดแบบนี้อีกแล้วนะ ชาลี จอห์นมองดูเธอ ความประหม่าของเขาหายไป มันไม่จำเป็นต้องเกี่ยวข้องกับใครเลย เป็นฉันที่พวกมันกำลังมองหา เรายังไม่รู้แน่ชัด เขาพูดแล้ววางมือบนไหล่ของเธอ เอาไอ้สิ่งนั้นออกจากหัวของเธอสักชั่วขณะหนึ่ง มันจะทำให้ตัวเองเป็นบ้าไป จอห์นยิ้มสั้นๆ แต่ก็ยังดูกังวล ลองทำอะไรที่ผ่อนคลายสักหน่อย งีบหลับหรือบางสิ่งบางอย่าง ฉันจะไปหาเธอ ดินเนอร์ด้วยกัน โอเคนะ ร้านเดิม เจอกันทุ่มหนึ่ง โอเค เธอขานรับ เขามองเธออย่างช่วยไม่ได้ แล้วส่งยิ้มเศร้าๆ จากนั้นก็แยกทางกัน เจสสิก้าไม่อยู่ เมื่อชาลีกลับถึงหอพัก เธอปิดประตูข้างหลัง ด้วยความรู้สึกโล่งใจ เธอต้องการความเงียบ เธอต้องคิด และเธอต้องเคลื่อนไหว เธอมองไปรอบๆอย่างเป็นอัมพาตชั่วขณะ ระบบของเธอสอนทุกอย่างขึ้นเป็นเธอ แค่ใช้งานไปวันๆก็พอ แต่เมื่อค้นหาสิ่งที่เธอไม่ได้สัมผัส ภายในไม่กี่สัปดาห์ ระบบก็พัง มันอยู่ที่ไหน เธอพึมพำสแกนห้อง ดวงตาของเธอจับจ้องไปที่หัวของทีโอดอร์ เอนตัวพิงกับขาเตียงของเธอ เธอหยิบขึ้นมาปัดฝุ่น ลูบใบหูที่ยาวของมันจนสะอาด หัวเป็นขุยและเป็นหย่อม คุณเคยเป็นดังนั้น นุ่มนิ่ม เธอบอกกับหัวกระต่าย เธอวางมันลงบนเตียง หนุนขึ้นบนหมอนของเธอ ฉันก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน เธอกล่าวเสริมและถอนหายใจ คุณเห็นกระเป๋าเดินทางของฉันบ้างไหม เธอถามของเล่นที่แยกชิ้นส่วน บางทีอาจอยู่ใต้เตียง เธอคุกเข่าเพื่อตรวจสอบ มันอยู่ในนั้นมาตลอด ด้านที่ไกล ทับถมด้วยกองหนังสือและเสื้อผ้าที่ร่วงหล่นผ่านช่องว่าง ระหว่างเตียงและผนัง ชาลีบิดตัวไปมาใต้เตียงจนรัดสายได้ลากออกมาวางบนพื้นที่ว่าง เธอทิ้งมันทันทีที่เธอมาถึงลางสังหรณ์ของนิสัยยุ่งๆที่จะตามมา เธอหยิบแปรงสีฟันกับยาสีฟันแล้วรูดซิปลงในกระเป๋าด้านข้างของกระเป๋าเดินทาง จอห์น ฉันโกหก เธอกล่าว ไม่ นั่นไม่ถูกต้อง ฉันปล่อยให้เขาโกหกฉัน เขาต้องรู้ เป็นฉันที่พวกมันตามล่า เราทุกคนทำ และสิ่งนี้จะไม่หยุด เธอหยิบเสื้อผ้าขึ้นมาจากสิ่งที่คิดว่าเป็นกองสะอาด ดึงเสื้อยืด กางเกงยีน ถุงเท้า และชุดชั้นใน แล้วดันใส่กระเป๋าของเธออย่างเด่นชัด ขณะที่เธอพูด ทำไมอีก พวกมันจะมาในทิศทางไหน เธอถามกระต่าย แต่พวกมันจะรู้หรือยัง เธอโยนหนังสือเรียนสองเล่มใส่กระเป๋าแล้วตบที่กระเป๋าอย่างมั่นใจตัวเองว่าแผ่นดิสและแป้นพิมพ์วินิจฉัยอยู่ที่นั่น เธอรูดซิปกระเป๋าและเอียงศีรษะไปพบกับดวงตาพลาสติกของทีโอดอร์ ไม่ใช่แค่นั้น เธอกล่าว สิ่งนี้ เธอวัดแผ่นดิสในมือของเธอและศึกษามันใหม่ มันทำให้จอห์นป่วย แต่มันแค่ร้องเพลงให้ฉันฟัง เธอไม่แน่ใจนั่นหมายถึงอะไรเกี่ยวกับเธอ ฉันไม่รู้ว่าฉันเคยรู้สึกมั่นใจอะไรแบบนี้มาก่อนหรือเปล่า เธอเอ่ยเสียงเรียบ แต่ฉันต้องทำเช่นนี้ อาฟตันสร้างพวกมัน และอาฟตันก็เอาตัวแซมมี่ไป ตอนที่ฉันอยู่กับจอห์น ฉันรู้สึกได้ถึงบางอย่างในบ้าน ต้องเป็นเขา มันเหมือนกับว่าส่วนที่หายไปของฉันอยู่ใกล้กว่าที่เคยเป็นมา ฉันทำไม่ได้ ค่อนข้างเข้าถึงได้ และฉันคิดว่าสัตว์ประหลาดเหล่านั้นเป็นสิ่งเดียวในโลกที่อาจมีคำตอบ ทีโอดอร์จ้องกลับมาที่เธออย่างไม่สะทกสะท้าน ฉันเองที่พวกมันต้องการ จะไม่มีใครตายเพราะฉัน เธอถอนหายใจ อย่างน้อยฉันก็มีคุณที่จะปกป้องฉันใช่ไหม เธอสะพายกระเป๋าสะพายหลังแล้วหันหลังเดินออกไป หยุดชั่วคราว เธอจับศีรษะของทีโอดอร์ที่หู แล้วจับเข่าไว้กับตาของเธอในระดับเดียวกัน ฉันคิดว่าวันนี้ฉันต้องการการสนับสนุนทั้งหมดที่ฉันจะได้รับ เธอกระซิบและยัดทีโอดอร์ใส่กระเป๋าแล้วรีบออกจากหอพักไปที่รถของเธอ แผนที่อยู่ในช่องเก็บของ ชาลีเอาออกมาดู เธอมองดูมันชั่วครู่แล้ววางมันไว้ด้วยความมั่นใจ เธอขับรถช้าๆ แม้ว่าเธอจะขับผ่านผู้คนและรถคันอื่นๆระหว่างทาง เธอรู้สึกราวกับว่าเธอเป็นเพียงส่วนหนึ่งของเบื้องหลัง โลกไม่ได้สนใจเธอ ตามเวลาที่เธอและรถของเธอหายไปจากสายตา เธอคงลืมไปแล้ว ท้องฟ้ามีเมฆมาก มันทำให้โลกรู้สึกถึงการรอคอย ดูเหมือนว่าชาลีจะมีหนทางสู่ตัวเธอเอง และความสงบสุขก็ครอบงำเธอ เธอหมกมุ่นอยู่กับความโดดเดี่ยวในวันนี้ แต่ความเร็วและหนทางข้างหน้าก็ปลอบโยนเธอ เธอไม่ได้รู้สึกโดดเดี่ยว แนวต้นไม้ดูเหมือนวิ่งข้ามทุ่ง เมื่อเธอมองจากหน้าต่างเป็นภาพมายาที่สร้างโดยความเร็วของรถ เธอเริ่มรู้สึกว่ามีบางอย่างอยู่ในป่าสมกับความเร็วของเธอ พุ่งทะยานผ่านกิ่งไม้ที่พร่าเลือน สหายผู้เงียบงัน ใครบางคนมาบอกทุกอย่างที่เธออยากรู้ ฉันกำลังมา เธอกระซิบ ถนนเส้นเล็กลงจากทางหลวงสู่ถนนในชนบทแล้วกลายเป็นทางลูกรัง ขึ้นเนินยาวไปและเมื่อชาลีค่อยๆขึ้นไป เธอเห็นกลุ่มบ้านเรือนและรถยนต์ในพื้นที่ห่างไกล และมีประชากรมากขึ้น เธอหันมุมแล้วทิ้งมันไว้ข้างหลัง ที่นั่นไม่มีบ้านเรือนไม่มีรถอีกต่อไป แถวของต้นไม้ถูกแทนที่ด้วยเส้นของตอไม้และกองแปลง ตามด้วยป้ายโฆษณาว่างๆเป็นครั้งคราว สันนิษฐานได้ว่าสักวันหนึ่งจะประกาศสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น แผ่นคอนกรีตและถนนลาดยางครึ่งหนึ่งขัดจังหวะในชนบท และรถปราบดินที่ถูกทิ้งร้างนั่งอยู่ในระยะทาง ชาลีเอาหัวของทีโอดอร์ออกจากกระเป๋าของเธอ แล้ววางลงบนที่นั่งผู้โดยสาร ตื่นตัวเข้าไว้ เธอกล่าว ครั้งแล้วเธอก็เห็นบ้านไร่หลังหนึ่งตั้งอยู่ใจกลางของสิ่งทั้งปวง ล้อมรอบโดยที่ดินถมและโครงเปลือยของบ้านครึ่งหลังที่ยื่นออกมาจากพื้นดิน มันไม่เหมาะสม ทาสี ล้อมรั้ว และแม้กระทั่งปลูกดอกไม้ในสวน นั่นคือเมื่อมันสมเหตุสมผล บ้านโชสินะ ถนนหยุดไปไม่กี่หลาในการพัฒนาแทนที่ดื้อรางที่ทรุดโทรมในดินสกปรกที่เครื่องจักรเข้าและออก ชาลีชะลอรถจนหยุดลง ทีนี้มันก็ตามฉันมาไม่ได้ เธอพูดกับหัวกระต่ายแล้วออกไปปิดประตูทำให้ทีโอดอร์ยิ้มผ่านหน้าต่าง ชาลีเดินไปตามทางอย่างช้าๆ โครงบ้านขนาดใหญ่ที่ยังไม่เสร็จ ดูเหมือนจะมองดูเธออย่างประณาม ขณะที่เธอล่วงละเมิดเข้ามา กรวดบดอยู่ใต้เท้าในความเงียบ ไม่มีแม้แต่สายลม ทุกอย่างยังคงนิ่ง เธอหยุดเมื่อเธอขึ้นไปบนที่สูง และสำรวจสภาพแวดล้อมของเธอครู่หนึ่ง ทุกอย่างเคยโดนรบกวน ทุกอย่างถูกพลิกกลับ เธอเหลือบมองเหนือเธอขณะที่นกตัวหนึ่งบินผ่านเหนือศีรษะเธอไป จนแทบมองไม่เห็นจากความสูงในระดับนั้น ดวงตาของเธอกลับมายังดินแดนรกร้าง คุณอยู่ที่นี่ที่ไหนสักแห่งใช่ไหม ในที่สุดเธอก็มาถึงบ้านหลังเดียวที่สร้างเสร็จ มันถูกตั้งไว้ที่ศูนย์กลางของจัตุรัสที่เรียบร้อย สนามหญ้าที่ตัดแต่งอย่างสวยงาม สูงตระหง่านเหนือเพื่อนบ้านที่สร้างครึ่งหลังที่โค้งงอ ชาลีจ้องสนามหญ้าครู่หนึ่งก่อนจะรู้ว่ามันต้องปลอมแน่ๆ เฟอร์นิเจอร์อะไรที่อยู่ภายในก็น่าจะปลอมเช่นเดียวกัน เธอไม่ได้ลองเปิดประตูทันที แทนที่จะเดินไปที่สวนหลังบ้าน มันถูกวางออกไปในจัตุรัสแอสโตรทรัพที่ดูเรียบร้อย เช่นเดียวกับด้านหน้า แต่ภาพลวงตาได้ถูกทำลายลงแล้ว เศษหญ้าถูกฉีกเป็นชิ้นๆ ตอนนี้สถานที่นั้นฉายแสงแห่งความทุกข์ใจแล้ว มันคุ้นเคยอย่างน่าขนลุก ชาลีจ้องอยู่ครู่หนึ่ง ความมั่นใจเคลื่อนผ่านเธอ เธอกัดกรามของเธอแล้วเดินกลับไปที่ประตูหน้า มันเปิดออกได้อย่างง่ายดายโดยไม่ต้องออกแรงอะไรมากนัก และชาลีก็เข้าไปข้างใน ในบ้านมืดมิด เธอทดลองกดสวิตช์ไฟและมันก็ส่องสว่างทั่วทั้งบ้านในทันที ห้องนั่งเล่นพร้อมเฟอร์นิเจอร์ครบครันทักทายเธอ สมบูรณ์แบบด้วยเก้าอี้หนังและโซฟา และแม้กระทั่งเทียนบนเสื้อคลุมเตาผิง เธอเริ่มปิดประตูหน้าแล้วลังเลแง้มไว้สักหน่อย เธอเดินไกลออกไปในห้องนั่งเล่น ซึ่งมีโซฟารูปตัว แอล และทีวีจอกว้าง ฉันแปลกใจที่มันไม่ได้ถูกขโมย เธอคิด แต่เมื่อเธอเข้าไปใกล้ เธอเห็นว่าทำไม มันไม่จริง ไม่มีสายไฟหรือสายเคเบิลมาจากมัน สถานที่ทั้งหมดนี้มีคุณภาพเกือบจริง เธอประชด เธอเดินช้าๆเข้าไปในห้องอาหาร เท้าของเธอตบเท้ากับพื้นไม้เนื้อแข็ง ข้างในเป็นชุดรับประทานอาหาร ไม้มะฮอกกานีที่สวยงาม ชาลีก้มมองที่ด้านล่างของโต๊ะ ไม้บันซ่า เธอพูดยิ้มๆกับตัวเอง มันเป็นแสงไม้โปร่งสำหรับทำโมเดลเครื่องบิน ไม่ใช่เฟอร์นิเจอร์ เธออาจจะยกหัวโต๊ะขึ้นได้ถ้าเธอต้องการ ลงมาเป็นทางเดินสั้นๆ จากห้องอาหารเป็นห้องครัว กับเครื่องใช้ใหม่ที่แวววาว หรืออย่างน้อยก็เป็นของเลียนแบบ ด้านหลังออกไปเป็นประตูในห้องครัว เธอปลดล็อกแล้วดันเปิดออกครึ่งหนึ่ง เอนตัวออกไปข้างนอกและมองดูภูมิประเทศที่กว้างใหญ่และทรมานอีกครั้ง มีบันไดหินหลายขั้นที่นี่นำไปสู่สวนเล็กๆ เธอก้าวกลับเข้าไปข้างในโดยแน่ใจว่าจะออกจากประตูแขวนที่เปิดเล็กน้อย มีห้องโถงยาวห้องที่สองอยู่นอกห้องนั่งเล่น สิ่งนี้นำไปสู่ห้องนอนและห้องเล็กๆ ที่ตกแต่งเป็นสำนักงานหรือห้องทำงาน พร้อมชั้นหนังสือสูง โต๊ะ และถาด ข้างในถาดที่เต็มไปด้วยโฟลเดอร์ไฟล์เปล่าๆ ชาลีนั่งลงที่เก้าอี้ โต๊ะค้นหาตัวเอง หลงเสน่ห์การเลียนแบบพื้นผิวอย่างเต็มที่ของชีวิต เธอหมุนเก้าอี้หนึ่งครั้งแล้วยืนขึ้นไม่อยากฟุ้งซ่าน มีประตูไปข้างนอกที่นี่ด้วย แม้ว่ามันถูกวางไว้ข้างโต๊ะอย่างผิดปกติ ชาลีเปิดออกเล่นซอกับสลักจนเธอแน่ใจว่ามันจะเปิดอยู่ เธอเดินต่อไปในบ้านอย่างเป็นระบบในการปลดล็อกและเปิดหน้าต่างแต่ละบานที่เธอเข้ามา จากนั้นเธอก็ลงไปที่ห้องใต้ดินซึ่งเป็นห้องสำหรับหลบพายุอยู่เหนือบันไดหินสูงชัน เธอเปิดออกเช่นกับประตูอื่น เธอปล่อยให้ประตูอ้ากว้าง ข้างนอกความมืดได้ล่วงลับไปแล้ว มีห้องนอนหลายห้อง แต่ละห้องตกแต่งด้วยผ้าม่านสีสดใสและผ้าปูที่นอน ผ้าไหม มีห้องน้ำขนาดใหญ่พร้อมอ่างล้างหน้าหินอ่อน ชาลีลองหมุนก๊อกน้ำดู แต่ไม่มีน้ำไหลออกมา ได้ยินแต่เสียงบดท่ออย่างสิ้นหวัง มีห้องนอนใหญ่ที่มีเตียงขนาดใหญ่ มีห้องรับแขกที่ดูยังไงก็น่าอยู่อาศัยน้อยกว่าส่วนอื่นๆของบ้าน เรือนเพาะชำที่มีโรงเลี้ยงสัตว์ขนาดเท่าคนจริง ทาสีบนผนังและมีโมบายเด็กแขวนอยู่เหนือเปล ชาลีเหลือบมองเข้าไปข้างในแต่ละห้องแล้วกลับเข้าไปในห้องนอนใหญ่ เตียงกว้างและคลุมด้วยมุ้งสีขาวโปร่งแสง ผ้าคลุมก็ขาวเช่นกัน และดวงจันทร์ก็ส่องผ่านหน้าต่างเพื่อส่องสว่าง ชาลีไปที่หน้าต่างและเอนตัวออกไปสูดอากาศที่เย็นสบายในยามค่ำคืน เธอมองขึ้นไปบนฟ้ายังคงมีเมฆมาก มีดาวเพียงไม่กี่ดวงที่มองเห็นได้ เธอกำลังเคลื่อนไหวด้วยพลังงานที่น่ากลัวและหุนหันพลันแล่นมาจนถึงตอนนี้ แต่ส่วนนี้จะต้องทนทุกข์ทรมานเป็นเวลานาน อาจผ่านไปก่อนที่จะมีอะไรเกิดขึ้น และเธอทำได้เพียงรอ ใจเธอสั่นระรัว เริ่มจะอิ่มท้องแล้ว เธออยากจะก้าวหรือวิ่งหนี แต่เธอกลับปิดตาลงและกัดกราม เป็นชั้นที่พวกมันต้องการ ในที่สุดชาลีก็ดึงตัวเองออกจากหน้าต่าง เธอเก็บชุดนอนไว้ในรถ แต่บ้านปลอดเชื้อนี้เต็มไปด้วยอุปกรณ์และของเลียนแบบ รู้สึกแปลกเกินไปสำหรับเธอที่จะแต่งตัวและเข้านอนจริงๆ เธอเพิ่งถอดรองเท้าผ้าใบและพิจารณาตัวเองสักครู่ พิธีกรรมก่อนนอนเสร็จสมบูรณ์แล้ว เธอนอนลงบนเตียงและพยายามคิดในใจว่าฝันร้าย รวบรวมช่วงเวลาสุดท้ายเหล่านั้นกับแซมมี่และโอบกอดเธอไว้เหมือนยัน รอก่อนนะ เธอคิด ฉันกำลังมา จอห์นตรวจสอบนาฬิกาของเขา เธอมาสายแต่ครั้งที่แล้วเธอก็สายเกินไป พนักงานเสิร์ฟจับตาดูเขาและเขาก็ส่ายหัว แน่นอน ครั้งสุดท้ายที่เธอปรากฏตัว ปกคลุมไปด้วยดินสกปรก เขาโทรหาเธอที่ห้องหอพักของเธอแล้ว แต่โทรศัพท์ก็ดังขึ้นและดังขึ้น เขาได้ยินสิ่งที่เขาคิดว่าเป็นเครื่องตอบรับอัตโนมัติ แต่ตระหนักเฉพาะในขณะที่เขากำลังรอให้มันเป็นโครงการหนึ่งของชาลี หรือเศษขยะบางส่วน พนักงานเสิร์ฟเติมน้ำใส่แก้วและยิ้มให้พร้อมกับส่ายหัว ผู้หญิงคนเดิมหรือคะ เธอถามเบาๆ จอห์นหัวเราะออกมาโดยไม่ตั้งใจ ครับ ผู้หญิงคนเดิม เขาพูดแต่ไม่เป็นไร เธอไม่ใช่คนชอบผิดนัด เธอแค่ไม่ว่าง ชีวิตในมหาวิทยาลัย คุณก็รู้ อ๋อค่ะ แจ้งให้เราทราบหากคุณต้องการสั่งอะไรนะคะ หล่อนทำหน้าสงสารอีกแล้ว และจากไป เขาส่ายหัว ทันใดนั้นเขาก็นึกขึ้นได้ว่าเขาเห็นมือของชาลีจับสายสะพายเป้ของเธอไว้แน่น จนข้อนิ้วของเธอขาวขึ้น พวกมันกำลังมาหาฉัน เธอพูด ชาลี ไม่ใช่ว่าเธอรออะไรบางสิ่งให้เกิดขึ้นกับเธอหรอกนะ เขาลุกขึ้นและเดินไปที่โทรศัพท์สาธารณะที่ด้านหลังของร้านอาหารโดยด่วน โทรหาเค เค นี่จอนนะ คุณเคยได้ยินว่าชาลีจะไปไหนไหม ไม่นะ มีอะไรผิดปกติหรือ ไม่มีอะไร จอนตอบอย่างไม่ใส่ใจ ผมหมายความว่าผมไม่รู้ เธอมีนัดกับผม และเธอมาช้าไป ยี่สิบสี่ นาที รู้ว่าไม่มาก แต่เธอพูดอะไรบางอย่างก่อนหน้านี้ที่รบกวนผม ผมคิดว่าเธออาจจะทำอะไรโง่ๆ คุณอยู่ไหน จอนให้ที่อยู่แก่เขา ฉันจะไปที่นั่น เคลพูดและวางสายก่อนที่จอนจะตอบอะไรเพิ่มเติม